ถามจริงที่บอกว่าเหนื่อยไปไม่ไหวอ่ะเหนื่อยกายหรือว่าเหนื่อยใจเหนื่อยกายเนี่ยมันพักเดี๋ยวมันก็หายแต่ถ้าเหนื่อยใจเนี่ยไม่ได้เลยพังหมดใจส่งผลต่อกายเอาให้แน่เหนื่อยกายหรือเหนื่อยใจถ้าเหนื่อยใจอย่าสะสมความเหนื่อยนั้นไว้เคลียร์ออกให้หมดอะไรที่มันอยู่ค้างคาในใจติดค้างอะไรไว้กับใครถ้าเคลียร์ได้เคลียร์ออกจากใจกล้าเดินเข้าไปพูดกับเขาตรงๆหลังจากนั้นถามตัวเองมีอะไรที่ติดค้างในใจเกี่ยวกับตัวเองไม่เชื่อมั่นไม่ศรัทธาผิดหวังอะไรกับตัวเองหรือเปล่าเคยพูดว่าจะทำอะไรแล้วทำไม่ได้รู้สึกตัวเองเฟลหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องคุยกับตัวเองเคลียร์ใจกับตัวเองหรือเกิดความรู้สึกไม่มั่นคงต่อตัวเองสั่นคลอนสั่นไหวเพราะคำคนอื่นพูดหรือเปล่าเหนื่อยใจต้องเคลียร์ใจ เพราะใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานใจเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ทุกอย่างในชีวิตเคลียร์ใจแล้วไปต่อเหนื่อยกายพักได้เกิดมาเพื่อสำเร็จทุกคนอยู่แล้วไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นใจคุณไหว ยังไงคุณก็สำเร็จค่ะ